จะรักษาศีล เป็นร้อยปี แม้จะเจริญฌาน เข้าฌานสมาบัติ ได้ เหาะเหินเดินอากาศได้ แต่ยังไม่รู้จัก โยนิโส คือใจสอนใจ ชื่อว่า ยังได้เปลือกกระพี้อยู่ แม่ก็เรียก adapt มามา adapt ก็คือกำหนดรูปครั้งหนึ่งแล้วก็มา โยนิโสครั้งหนึ่ง เห็นเนาะ กลับมาสอนใจไม่เที่ยงเนาะ เวลา เสียงมันมากระทบหูแล้วใจส่งออกไปแม่ก็จะเตือนจิตว่า ยินเนาะ แล้วก็กลับมาสอนใจโยนิโสว่า ไม่เที่ยงหนอ สอนใจ ให้ค่อยๆยอมรับ ค่อยๆปะเหลาะใจ ค่อยๆโยนิโส ในใจ ตรึกมันเอาไว้เสมอๆแม้กระทั่งเผลอเพลินคิดอะไรไปพอรู้ตัวก็ อืม หลงไปอีกแล้วนะ สิ่งที่คิดเนี่ยมันไม่เที่ยง คือถ้ามันคิดเรื่องอดีตน่ะ เวลาเผลอก็เผลอไปนะลูกนะแต่พอรู้ตัวปุ๊บอืมนั่นน่ะอดีตนะ มันจบไปแล้ว คิดไป และใจเศร้า พอเถอะนับแต่วินาทีนี้ ตราบจนปรินิพพาน ขอให้อารมณ์เศร้าหมองที่เคยติดค้างในเรื่องใดก็ตาม ข้าพเจ้าขอชำระล้าง เขาเรียกว่าขอล้างดีท็อกใจ เราอธิษฐานล้าง ขอถอน คำสัญญาคำสาบานหากเราเคยผูกเวร หรือใครผูกเวรเรามา เราก็ถอดถอน หากเราเคยผูกเวรใครเรายกโทษให้อภัยทานแต่หากใครผูกเวรเราเรายกโทษเราให้อภัย เพราะใจเราที่ให้อภัยอ่ะมันคือการที่เราไม่ได้รับ